ญาหมูพลิกแผ่นดิน หลวงปู่กาหลงรุ่น1เนื้อนวะโลหะหมายเลข 354 พระนารายณ์อวตารปราบมาร ของดีจากหลวงปู่กาหลง เขี้ยวแก้ว หมูพลิกแผ่นดิน พระนารายณ์อวตารปราบมาร รุ่นที่1สร้างเป็นครั้งแรกออกตอนงานไหว้ครูบูรพาจารย์ ปี 49 เป็นเนื้อนวโลหะของโบราณพันปี เป็นหมูที่กำลังหายากแล้ว มีของดีสิ่งหนึ่งที่หลวงปู่กาหลงได้สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2549 นั่น คือ รูปหล่อวิชาพญาหมูพลิกแผ่นดิน หรือพญาหมูเผือกเขี้ยวแก้ว ที่ได้ใช้ตำรับเคล็ดวิชาพระนารายณ์อวตารปราบมาร สุดยอดวิชาพลิกชะตา ที่ร้ายให้กลับกลายเป็นดี อุดมด้วยโชคลาภเงินทอง ทำมาหากินคล่องเจริญรุ่งเรือง ในอาชีพการงาน ควรค่าแก่ผู้ที่ประสงค์ จะใช้บูชา เพื่อเป็นเคล็ดสิริมงคลแก่ตัน หมูเป็นหนึ่งในสรรพสัตว์ในเครื่องรางของขลังที่นับถือกันมาแต่โบราณ เหตุที่สร้างหมูขึ้นมานั้นสืบเนื่องมาจากในนารายณ์10 ปางหมูเป็นหนึ่งในนั้นอวตารของพระนารายณ์ที่ลงมา ปราบอสูรร้าย ตามตำนานโบราณนารายณ์10 ปางนั้นกล่าวไว้ว่า การก่อนโน้น หิรัญญากษะ ซึ่งม้วนแผ่นดินทั้งสี่ทวีปไปทิ้งบาดาล เพื่อให้โลกคงอยู่จนเวลานี้โลกในตอนนั้นพื้นแผ่นดินหามีไม่ เพราะแผ่นดินจมหายลงไปใต้มหาสมุทร เพราะฝีมือยักษ์ โลกทั้งหลาย จึงอ้างว้าง มีแต่น้ำ เมื่อโลกจมอยู่ใต้มหาสมุทรพระนารายณ์ใคร่จะเลี้ยงโลก ให้มีความสุขเช่นการก่อน จึงทรงอวตาร เป็นวรา หรือหมูกายสีดำร่างใหญ่10 โยชน์ สูง100 โยชน์ เขี้ยวขาวแหลม แสงเนตร ดั่งฟ้าแลบ มีควันออกจากกายตัววราหาวตาออกท่องเที่ยวไปเพื่อหาแผ่นดินให้มนุษย์อยู่อาศัย ในที่สุดพบผืนแผ่นดิน วราหาวตาลหมูใหญ่ จึงเอาเขี้ยวขุดค้นแผ่นดิน บัดนั้นหิรัญญากษะ ยักษ์ร้าย จึงร้องห้ามมิให้หมูอย่าขุดเอาแผ่นดินไป เพราะว่ายักษ์ไม่ต้องการให้มนุษย์อาศัยในแผ่นดิน หมูจึงตอบว่า เจ้ายักษ์ร้ายชาติก่อนเจ้าเป็นนายทวารเฝ้าประตูพระวิษณุ ครั้นฤาษีมาเข้าเฝ้า ยักษ์ร้ายก็ทำการหยาบคาย จึงถูกฤาษีสาปไม่ให้เกิดครั้นบัดนี้ ถึงเวลาจะได้เกิดแล้ว อย่ามากีดกั้นขัดขวางทางเลย ยักษ์หิรัญญากษว่า เจ้าเป็นหมูมาอวดดี จะต้องสั่งสอนเจ้า ทั้งสองต่างเข้าต่อสู้กันเสียงสนั่นน่านน้ำ ในที่สุดขุนยักษ์หิรัญญากษเสียท่าล้มลง วราหาวตาล หรือหมูดำใหญ่ จึงขวิดด้วยเขี้ยวทะลุทรวงอก หิรัญยักษ์ตายวราหาวตาล หรือหมูดำใหญ่ จึงเอาเขี้ยวขุดดิน แล้วชูขึ้นจากผืนน้ำ ทวยเทพฤาษีชั้นเทวโลก ก็ทูลอ้อนวอนวราหาวตาลขอให้ยกแผ่นดินให้ปรากฏ ดังการก่อน แผ่นดินจึงปรากฏขึ้น หมูดำใหญ่ก็กลายรูปเป็นพระนารายณ์เสด็จกลับคืนสู่ไวกุณสือออกจากนั้นหมูยังมีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่กะหลง กล่าวคือ ในปีพ.ศ. 2500 หลวงปู่กะหลง เคยเลี้ยงหมูป่าไว้ตัวหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะที่แปลกประหลาดกล่าว คือมีถึง8เขี้ยวยาวงงออกมานอกปาก มีขนสีทองแดง และนิสัยค่อนข้างดุร้าย หมูป่าตัวนี้จะเฝ้าหน้ากุฏิหลวงปู่กาหลงตลอด มีใครแปลกหน้ามาเข้าใกล้มันจะลุกขึ้นขวิดไล่กัดสุดชีวิต เป็นที่เกรงกลัวของชาวบ้าน และสร้างความแค้นเคืองไว้พอดู ด้วยเคยไล่ขวิดควายของชาวบ้าน ตายไปหลายตัว มีหลายคนเคยใช้ปืนยิง ใช้ของแหลมคมไล่แทง ก็หาได้ระคายผิวมันไม่ เพราะเป็นหมูที่มีของดีในตัว อีกทั้งหลวงปู่กาหลง ยังได้เสกคาถาคุ้มครองกำกับไว้ด้วย หมูป่าตัวนี้อยู่กับหลวงปู่กาหลง จนหมดอายุขัยของมัน หมูอีกแบบหนึ่งที่เด่นของหลวงปู่กาหลง คือ ยันหมูโทนทองแดงยันศักดิ์ที่เด่นทางคงกระพันชาตรี ยันหมูพลิกแผ่นดิน ที่เด่นทางคุ้มครอง และพลิกฟื้นชะตาชีวิต ให้กลับร้ายกลายเป็นดี และยันพญาหมูจ่าฝูงเชิญธง ที่เด่นทางมหาอำนาจปกครองคนหมู่มาก สำหรับหมูพลิกแผ่นดินที่สร้างปรากฏว่า ภายหลังมีประสบการณ์จากผู้บูชามากมาย เป็นที่สอหากัน และมีมูลค่าที่สูงขึ้นไป มีการอามเช่าบูชากันถึงหลักหมื่นกันทีเดียว ประสบการณ์ที่เล่าขานกันถึงพญาหมูพลิกแผ่นดิน คือวัยรุ่นถูกยิงด้วยปืนลูกซองตกรถมอเตอร์ไซค์แถวตลาดจันทบุรี แต่ไม่เป็นอะไร เพราะคล้องพญาหมูพลิกแผ่นดินเครื่องรางของขลังของหลวงปู่กาหลง ซึ่งในการสร้างขึ้นมานั้น หลวงปู่กาหลงได้ทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวถึง1 ปีเสกเองทุกคืน แล้วยังนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกหลายครั้ง หมูพลิกแผ่นดิน พระนารายณ์อวตารปราบมารรุ่น บูรพาจารย์ 49 เป็นเนื้อนวโลหะของโบราณพันปี เป็นหมูที่กำลังหายากแล้ว พลิกฟื้นคืนชะตาร้าย ให้กลายเป็นดี ขับไล่เสนียดจันไร ศัตรูหมู่มารออกไปจากตัว หลวงปู่กาหลง เขี้ยวแก้ว วัดเขาแหลม อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว พระเถราจารย์ผู้มีฤทธิ์อำนาจวาจาประกาศสิทธิ์ ด้วยเขี้ยวแก้วกลางเพดานปาก หมูพลิกแผ่นดิน เมื่อจะนำบูชาติดตัวไป ให้ตั้งใจมั่นคงแน่วแน่ สร้างกำลังใจให้ฮึกเหิมแล้วภาวนา พระคาถานี้สามจบนามพะทะนามพะเตปิเรปิเร มาระเบียปีปามิมะ โหกังกะหังอนโมพุทธายะตันติอตันโตนะโมอุดอภิตอคง อคงคะเจ็ดคาบ เอสมะสุ มุทหะหูหะทหะเจ็ดคาบเสร็จแล้วอธิษฐานจิตให้ตนเอง มีดวงชะตาที่เจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ขับไล่เสนียดจันไรศัตรูหมู่มารให้พ้นไปจากตัว พร้อมอธิษฐานขอโชคขอลาภ อามประสงค์ จะสำเร็จความมุ่งมั่นทุกประการ อีกทั้งยังเป็นเมตร อามหานิยม คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ ในสมัยโบราณเชื่อกันว่าหมู เป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ และเป็นสื่อนำโชคลาภมาสู่เจ้าของได้เป็นอย่างดีหมูพลิกแผ่นดินรุ่นนี้ ได้จัดสร้างขึ้นด้วย โลหะ คือ เนื้อตะกั่วของพันปี สร้างจากเนื้อนวโลหะพันปี สร้างจากโลหะสำริดของโบราณที่ทำขึ้นในสมัยการสร้างปราสาทนครวัดและนครทรโลหะต่างๆ เช่นกำไรโบราณเหล่านี้ ที่ขุดพบอยู่กับซากกระดูกมนุษย์สมัยโบราณ ได้ในเขตประเทศกัมพูชา ซึ่งลูกศิษย์ของหลวงปู่ได้นำมาถวายไว้เป็นจำนวนมาก นำมาหล่อหลอมรวมกับแผ่นยัน และตะกรุดรุ่นเก่าๆของหลวงปู่ พร้อมทึ่งแผ่นยันหมูเชิญธง108 แผ่นนะ คงกระพันชาตรี108 นะ หมูโลหะเก่าของวัดต่างๆ เช่น ลบเสงวัดบางนา ลบมีวัดมรวิชัย ลบเปิ่นวัดบางพระ ลบพับวัดท้องไทรชนวนพระกริ่งเขี้ยวแก้วชนวนพระกริ่งเก่าของวัดสุทัศน์ และวัดบวรบวร รวมไปถึงแร่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่น เจ้าน้ำเงิน แท้แท้ แร่บางไผ่แร่เหล็กน้ำพี แต่เขาพรหมชะแง แร่เก่าล้าน แร่แม่ธรณี และชนวนมวลสารที่สำคัญ และศักดิ์สิทธิ์มากมาย นำมาหล่อหลอมรวมกัน สร้างเป็นหมูพลิกแผ่นดิน โดยการเทแบบโบราณ หมูเนื้อนวโลหะ ถือว่าหายากกว่าเนื้อตะกัว ขั้นตอนพิธีกรรมเทวาภิเษกหมูพลิกแผ่นดินรุ่นนี้หลวงปู่กาหลงท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี๋ยวเป็นเวลา1 ปีเต็ม หลวงปู่ท่านเคยบอกไว้ว่าในช่วงที่ปลุกเสกหมูชุดนี้ บางครั้งเห็นนิมิต เป็นหมูวิ่งไล่เอาเขี้ยวไปขวิดไปไปมามา หลวงปู่กาหลง บอกว่า แม้มันช่างมีฤทธิ์มาก แรงมากจริงๆ คาถาอาราธนา ตั้งนะโม 3 จบนะมะพะทานะมะพะเตปิเรปิเรมะระเบีย ปิปามิมะโฮกังกะหังอะนะโมพุทธายะ ตันติอตันโตนะโมอุอภิตอคงอคงคะเจ็ดคาบ เอสมะสุ มูทหาหูหัทหาเจ็ดคาบ